หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี เริ่มต้นรายการเหมือนเดิมกับช่วงหมอคุยข่าวนะคะ และช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี แต่ถ้าเกิดว่าผิวเราไม่ใสไม่มีออร่าเราอาจจะต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ
<laughs> โชว์หน้าไม่ได้นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะคุณผู้ชมอ่ะฝากผลิตภัณฑ์ดีๆเอาไว้นะคะ
ค่ะ
คราวนี้มาคุยเรื่องของข่าวกันบ้างคุณหมอค่ะ คือคนสมัยนี้อะไรเกินแล้วก็เอาออกไป อะไรขาดแล้วก็เติมเข้าไป
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของความสวยความงามและความมั่นใจของผู้หญิงที่อาจจะแบบคับเออยู่ยาก
อืม ค่ะ
คือมันมีวลีนี้เลยนะคะคุณหมอ
ค่ะ
อกหักเรื่องเล็กอกเล็กเรื่องใหญ่
โอ้
พออกเล็กปุ๊บก็ต้องให้หมอไปเพิ่มให้มันใหญ่ แต่ถ้าใหญ่แล้วมันอันตรายและอาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนข่าวนี้ได้
ค่ะ
เป็นข่าวของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ แล้วก็แบบแชร์ผ่านเพจหมอแลบแพนด้า คือเล่าคร่าวๆคือสุภาพสตรีท่านนี้เคยผ่าตัดเสริมหน้าอกเมื่อตอนอายุ
ค่ะ
23-25 ประมาณนี้ ก็คือทำมาเกือบ 20 ปีแล้วค่ะ เขาไม่ได้บอกว่าอันเนี้ยมันแตกแล้วไปเปลี่ยนหรือไปเปลี่ยนเลยเห็นว่ามันแตก แต่สภาพที่เห็นก็คือถุงซิลิโคนข้างในมันแตกเละไม่มีชิ้นดีน่ากลัวมาก
ค่ะ อื มค่ะ
ก็เลยอยากมาถามคุณหมอว่าเฮ้ยซิลิโคนมันแตกได้ด้วยเหรอคุณหมอ
มันแตกได้คุณแนนคือนอกจากแตกแล้วบางทีก็คือมันอาจจะรั่ว
ค่ะ
มันมีตัวเลขนะว่าเกิดได้ตั้งแต่ 0.5% ถึง 12% ปัจจัยที่ทำให้ซิลิโคนแตกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของ
ค่ะ คุณภาพของซิลิโคนค่ะ
ซิลิโคนที่ใส่นะมันก็ถึงทำให้ราคาของซิลิโคนเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน
จริง
อันที่ได้มาตรฐานสูงๆอันนี้ก็จะราคาค่อนข้างสูง
แพง
นอกจากแตกแล้วเนี่ยมันรั่วก็ได้ เวลาที่รั่วเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้ตัวคือแตกแต่บางคนอาจจะรู้ตัวมันเหมือนกับใหญ่ก็กลายเป็นหน้าอกเล็กลงจากรวดเร็วแล้วจากที่แบบว่าเท่ากันก็อาจจะแบบใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่ง
ค่ะ ฟีบ ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณนี้คือถ้าแตกมันจะเห็นชัดแต่ถ้ารั่วเนี่ยบางที มันจะเห็นไม่ค่อยชัดจะมีอาการก็ได้หรือไม่มีอาการให้เราเห็นก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะนอกจากรั่วนอกจากแตกแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเกิดพลิก
ฮะพลิกด้าน
<laughs> พลิกก็คือมันอาจจะขยับมากเกินไปเพราะจริงๆแล้วซิลิโคนเนี่ยมันจะมีแบบว่า
มีทรงของเขาเหรอคะ
มีทรงของเขาจะใส่ยังไงนะจะเอาอันไหนเป็นมุมไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีวิธีการใส่เนี่ยเวลาที่มันมีการเคลื่อนที่มากๆก็อาจจะทำให้มันขยับพลิกแล้วก็เสียทรงบางทีก็จะทำให้เห็นขอบ
ค่ะ
ของซิลิโคนหรือบางคนก็เจ็บ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้พลิกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาอะไร
ค่ะ
เราอาจจะมีความรู้สึกไวหรือความรู้สึกชา นิดนึงนะคะได้จริงๆเนี่ยส่วนปัญหาของอันตรายที่คนจะแบบเอ้ย
ค่ะ
แล้วถ้ามันแตกถ้ามันรั่วแล้วมันอันตรายต่อร่างกายเราไหมอะไรอันนี้หมอว่าอันนี้เป็นสิ่งปัญหาที่คนจะมีความกังวลถ้าสมมติว่าเป็นซิลิโคนแบบถุงน้ำเกลือโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายก็สามารถที่จะดูดซึมเข้าไปได้ยังไงก็ตามถ้าสมมติว่ามีปัญหาเนี่ยก็ควรจะพบแพทย์นะคะแต่ว่าในปัจจุบันที่มีการใช้กันมากๆจะเป็นซิลิโคนแบบเจล
อืม ค่ะ อื
เพราะว่ามันมีการ
ม
คงตัวมากกว่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าซิลิโคนแบบเจลมันรั่ว
อืม ค่ะ
หรือว่ามันแตกเนี่ย
ค่ะ
เจลที่ออกมาเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นสิ่งแปลกปลอมทันที
อืม
นั่นหมายความว่าร่างกายจะต้องสร้างพังผืดไปล้อมรอบ นะคะแล้วก็อาจจะเกิดก้อนที่มาจากภาวะที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันทำงานนะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องระวังเพราะว่ามันก็จะเพิ่มโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกาย detect ว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมมีสารอักเสบไปอยู่รอบๆความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งมันเพิ่มขึ้นทันที
อื
อันนี้ก็เป็นอีกอันที่ต้องระวังถ้าใช้มานานๆแล้วก็อาจจะมีการตรวจ
ม ค่ะ
อัลตร้าซาวด์หรือ MRI อะไรเงี้ยถ้าเราสงสัยว่าเราจะมีปัญหาหรือเปล่า
อื ม สแกนดูซะหน่อย
ใช่ นิดนึงนิดนึง
เพราะฉะนั้นก็อันดับแรกก่อนจะผ่าตัดเสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนก็
ค่ะ ใช่
เลือกแพทย์เลือกสถานประกอบการแล้วก็เลือกซิลิโคนนะคะเพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดเหตุแบบนี้เลือกดีๆพิจารณาดีๆแล้วก็อย่าเห็นแก่ของถูกนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะเลือกซิลิโคนใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ